วิทย์เพื่อน วิทย์อยู่ไหมเพื่อน เฮ้ยทำไมเพื่อนทำอะไรอยู่ทำไม
ว่าไงเพื่อน
ลงมาเปิดประตูช้าจัง
โอ้ยเราออกกำลังกายในบ้านเพื่อน มีอะไรเปล่า
เพื่อนปลูกร่มนาวด้วยเหรอบ้านเพื่อนทำไมเราเหมือนได้กลิ่นอะไรแปลกๆเปรี้ยว
กินอันนี้หรือเปล่าเพื่อนขนมหรือเปล่า
ๆใช่เหรอเพื่อน อืม เราว่าไม่น่าใช่กลิ่นสนิมนะเพื่อน
กินอะไรเพื่อน
น่าจะกลิ่นตัวเพื่อนนั่นแหละ
ไม่ใช่เหรอเพื่อน
ใช่นี่ปกติเวลาชีวิตประจำวันเพื่อนใช้ผลิตภัณฑ์อะไรแล้วกลิ่นกายบ้างไหม
เราไม่ใช้อะเพื่อนเราใช้แค่สารส้มแบบก้อนนะเพื่อนที่ถือ
โอ้นี่พอดีเลย เพื่อนรู้จักอันนี้เปล่าเขาเรียกว่าโคโลน
เคยได้ยินชื่อนะเพื่อนแต่ไม่เคยใช้เลยอะ
มันเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ใช้แล้วกลิ่นกายนี่แหละเพื่อน
เพื่อนแนะนำเราหน่อยได้ไหมใช้ยังไง
ได้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟัง
ได้เพื่อนแนะนำมา
นี่เพื่อน ดีไซน์ของสินค้าตัวนี้จดจำง่าย เพื่อนดูดิรูปทรงใช้งานง่ายจับสะดวก กระทัดรัดน้ำหนักเบาสามารถพกไปได้ทุกที่ กราฟิกดีไซน์ เป็นแบบทันสมัยดึงดูดทุกเพศทุกวัย
อุ้ยเพื่อนแล้วมันใช้งานยังไงเนี่ยเพื่อนเวลาผมใช้ใช้สารส้มแบบก้อนอ่ะ เวลาผมจะใช้อ่ะมันต้องเอาไปจุ่มน้ำก่อนแล้วมาทาที่จักแร้ของผมใช่ไหมเพื่อนบางทีอ่ะมันเวลาผมเร่งรีบอ่ะมันทำให้จักแร้ผมแบบ มันเป็นแผลอ่ะเพื่อนมันใช้งานยากบางทีมันก็เปียกเหนอะหนะด้วย ผมไม่ค่อยชอบเลยเหนอะหนะเวลาออกกำลังกายแล้วเหงื่อมันชอบออกใช่ไหมเพื่อนเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเพื่อน
งั้นนี่เลยเพื่อน ชีวิตเพื่อนถ้ามันจะดูลำบากขนาดนั้นตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ วิธีใช้งานเพื่อนแค่หยิบมาแล้วเพื่อนเขย่าแค่สองสามครั้งแล้วเพื่อนเปิดฝา แล้วปัญหาที่เพื่อนบอกว่ามันจะบาดผิวหนังเพื่อนจักรเละ มันจะตัดไปเลยเพราะว่านี่มันเป็นลูกกลิ้งแบบลูกเลื่อนใช้ง่ายๆมันจะไม่บาดเพื่อนอยู่แล้ว
ทันสมัยมากเลยเพื่อนแบบนี้
ใช่เพื่อนแค่เอามาทา บริเวณจักรแร้ทั้งสองข้าง แค่นี้ก็ก็คือเสร็จขั้นตอนแล้วเพื่อน
อุ้ยเพื่อนจุดเด่นจุดเด่นมันมีจุดเด่นอะไรบ้างอะเพื่อนอันนี้ที่เพื่อนแนะนำผมมาเนี่ย
อ๋อจุดเด่นตัวนี้
เพื่อนเพื่อนจุดเด่นมันมีอะไรอะไรบ้างอะเพื่อน ช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหม
อ๋อ ได้เลยเพื่อน จุดเด่นของมันอ่ะ หลักๆเลยอ่ะ สารสกัดทุกตัว ที่นำมาทำ โคโลนอันเนี้ย เป็นสารที่มาจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีอันตรายผสม เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถทาได้ไม่เกิดผื่นคัน ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่ผู้ชายผู้หญิง มันอ่ะ สามารถระงับกลิ่นกาย ของคนที่ใช้สินค้าตัวเนี้ย ได้ยาวนานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทาแล้วแห้งซึมไวและที่สำคัญ มันจะไม่ทิ้งคราบเหลืองบริเวณเสื้อผ้าที่จักแร้ของเพื่อนตรงนี้
แสดงว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์อย่างผมเลยสิเพื่อน เพราะว่าผมเป็นคนออกกำลังกายด้วย เวลาผมใช้นู้ผมเวลาผมใช้ สารส้มแบบก้อนรู้สึกว่ามันเสียเวลาชีวิตมาก ถ้าผมได้ใช้นี้แล้วแสดงว่าผม น่าว่าเร็วเร็วพอสมควรน่าดู ผมไม่น่าว่าทำไมเพื่อนถึงใช้แล้วตัวหอมมาก เพื่อนใช้อันนี้ใช่ไหม
ใช่เพื่อนผมใช้อันนี้ ทุกครั้งก่อนที่ออกจะจะออกมาใช้ชีวิตประจำวันนอกบ้านเพื่อน
แสดงว่าดีมากเลยเพื่อน ขอบคุณมากเพื่อน
ไปเพื่อนผมมีธุระ ต้องไปทำต่อผมขอตัวกลับก่อนนะเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
งั้นสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้เพื่อนลองใช้ดูนะ
ขอบคุณมากที่แนะนำสินค้าแบบนี้ให้ผมนะครับเพื่อน ถ้าถ้ามันใช้ดียังไงรู้ยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆของผมอีกที
ยินดีเลยเพื่อน
ขอบคุณมากเพื่อน ขับรถดีๆเพื่อน
ครับ ได้เพื่อนยินดีเลย
ครับ
เฮ้ยเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
ทำไมช่วงนี้กลิ่นตัวหอมจังอ่ะ
อ๋อเพื่อนนี่เพื่อน ช่วงนี้เราใช้โคโลนอยู่เพื่อน
อืม
เขาเรียกว่าโคโลนนะเพื่อน ที่เพื่อนได้กลิ่นเมื่อกี้อ่ะไม่น่าไม่ใช่น้ำหอมนะเพื่อน มันคือโคโลนอันนี้
อืม
นี่เพื่อนลองดมกลิ่นว่าใช่กลิ่นนี้หรือเปล่า
อุ้ยใช่เลย
ใช่ไหมเพื่อนใช่นี่หอมมากเพื่อนตัวนี้
ใช่
เพื่อนลองเอาไปใช้ดู
ได้เลย
เพื่อนใช้ไม่ดียังไงมาบอกเราด้วยเพราะเพื่อนก็แนะนำมาเหมือนกัน
ได้ ได้
ขอบคุณมากเพื่อนไว้เจอกันใหม่เพื่อน
ครับ ได้ขอบคุณมากนะเพื่อนที่แนะนำโคโลนตัวนี้มาใช้
ผลลัพธ์เป็นไงบ้างเพื่อน
ดีมาก
แสดงว่าคนรอบข้างเพื่อนทักใช่ไหมเพื่อนตัวหอมขึ้น
ใช่แล้วมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น
เห็นไหมผมบอกแล้วเพื่อนใช้แล้วจะไม่ผิดหวัง
วิทย์เพื่อน
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน โอ้ยเพื่อนมาหาผมแล้ววันนี้เพื่อน
เป็นไงเพื่อนได้ลองใช้สินค้าที่ผมแนะนำยัง
หอมมากเพื่อนไหมเพื่อนเพื่อนลองดมดูว่ามันกลิ่นจากตอนแรกไหม
ดีขึ้นเยอะเลยนะเพื่อน
โอ้เพื่อนผมอยากจะถามว่าซื้อที่ไหนเข้ามานั่งก่อนเพื่อนผมอยากจะถามอะไร
ได้เพื่อนขออนุญาตนะ
มาเพื่อนมา นั่งก่อนเพื่อนนั่งก่อน นี่เพื่อนโคโลเนียเพื่อนซื้อได้จากที่ไหนบ้างเพื่อน
อ๋อถ้าเพื่อนสนใจจะซื้อสินค้าตัวนี้เพื่อนสามารถซื้อได้ที่ช็อปกิฟฟารีนหรือตัวแทนได้ทั่วประเทศทุกสาขาในไทย หรือถ้าเพื่อนไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้นเพื่อนสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ทางแฟนเพจ Facebook กิฟฟารีนไทยแลนด์หรือ ดับเบิลยู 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 กิฟฟารีนไทยแลนด์ได้เลยเพื่อน
โอ้ยเพื่อนแบบนี้มันราคาเท่าไหร่นะเพื่อน
อ๋อ ถ้าเพื่อน แบบไม่ต้องกังวลเรื่องราคาเลยเพื่อน
ครับผม
เพราะปกติสมมติจากราคาเต็มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแต่ถ้าเพื่อนไปซื้อครั้งแรกและเพื่อนสมัครสมาชิกฟรี ครั้งครั้งถัดถัดถัดไปเพื่อนจะได้ซื้อในราคาพิเศษ สมมติวันนี้ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถ้าเพื่อนไปซื้อแล้วใช้ รหัสสมาชิกเพื่อนจะได้ไปในราคาพิเศษเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองเพื่อน
โอ้ยเพื่อนแบบนี้ก็ดีเลยผมต้องกดสั่งแล้วสิ